สวัสดีพี่น้อง พบกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ มื้อนี้สาวตุ้มพาพี่น้องไปเบิ่งไฟเนาะ ไฟที่เขา อ่า เฮ็ดเป็น เป็นไฟแสงสีเสียงสำหรับให้ อ่า ประชาชนได้เบิ่งเนาะ เป็นไฟที่ทางอำเภอของจังหวัดเจนีวาจัดขึ้น ก็มีคนไปเบิ่งหลายหลาย มีอยู่คลิปหนึ่งที่สาวตุ้มพาพี่น้องไปเบิ่ง อ่า น้ำพุที่สูงที่สุดในยุโรปเนาะ ก็หม้องนี้ล่ะที่สาวตุ้มพาพี่น้องมาคืนนี้เนาะ เพิ่นมีการเฮ็ดไฟบ่แม่นพลุเดะ แต่ว่าเป็นไฟลักษณะคือไฟปีใหม่เนาะ จักสิเอิ้นว่าแบบใด เฮ็ดเป็นเรื่องราวของการเกิดฝนและหิมะเนาะ อยู่ที่น้ำพุนี่ล่ะ แล้วก็สิมีแสงสี ส่วนเสียงนี่สาวตุ้มมาใส่เอาเอง เพราะว่าเพิ่นเสียดายเพิ่นบ่มี อ่า เสียงใส่ในดนตรีในการเป็นในการ อั่น แสดงไฟเนาะ สิเป็นบรรยากาศเงียบกริบจากไฟ แต่ว่าก็มีเสียงคลื่น แล้วก็มีเสียงคนจ๋อแจ๋จ๋อแจ๋แหน่ สาวตุ้มตอนแรกว่าสิเอาเสียง อ่า ต้นฉบับเนาะมาให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ามันมีเด็กน้อยอยู่ข้างสาวตุ้มหั้น เธอเว้าบ่เซาเนาะ สาวตุ้มก็เลยเอาเสียงออก ซึ่งเสียงคลื่นของทะเลสาบเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องออกไปนำเสียงที่สาวตุ้มดูดออกเนาะ ก็สิเป็นบรรยากาศงดงามแบบนี้ล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นคลิปที่สาวตุ้มตัดตอนมาเด้อ สิมีคลิปเต็มที่เริ่มต้นแล้วก็สิ้นสุดของการโชว์ไฟเนาะ ก็สิเป็นคลิปที่ อ่า เต็มแบบฉบับ การแสดงไฟแสงสีเสียงนี่สิมีอยู่ประมาณยี่สิบนาทีเนาะ สาวตุ้มตัดบวกลบคูณหารออกไปก็สิเหลือประมาณสิบแปดนาที ซึ่งสาวตุ้มสิเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งในโอกาสอันใกล้นี่ล่ะ กำลังตัดต่ออยู่ เพราะว่าสาวตุ้มเพิ่มเทคนิคการตัดต่อขึ้นมาใหม่เนาะ ว่ามันสิเป็นแบบใด ก็อดใจรออีกบ่โดนดอก มื้อสองมื้อนี่ล่ะ มื้อนี้สาวตุ้มเฮ็ดเบิดมื้อ แต่ว่ามัน มันบ่เป็นที่พอใจ ก็เลยเฮ็ดใหม่ ก็ยังบ่ถูกใจเจ้าของอยู่ ก็เลยจอดเซาไว้ซะก่อน พักผ่อน เพราะว่าคัน อ่า เฮ็ดแล้วมันออกมาบ่ดี ก็ยังทุดันทุรังสิเฮ็ดอีก มันก็ออกมาดีบ่ได้ดอก เพราะฉะนั้นสาวตุ้มขอเบรกไว้ซะก่อน ก็เลยเอา อั่น คลิปเป็นท่อนสั้นสั้นมาให้พี่น้องเบิ่ง คั่นรายการไว้ซะก่อนเนาะ ก็สิมีตามมาอีกอยู่ดอกประมาณสามสี่คลิปเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวตุ้มขอลาไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ